ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการสมัครขายลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านแอปถุงเงินกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้สิทธิ์จากกองสลากแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับสำหรับคนที่ไม่มีแอปถุงเงินนะครับ เราต้องมาสมัครแอปถุงเงินใหม่เข้าไปนะฮะ ให้เรานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีหน้าจอนะครับให้นะครับวิธีการสมัครนะครับ เข้าเข้าตามนี้เลยนะครับ
ครับหลังจากที่เราลงทะเบียนกับกองสลากแล้วนะครับเราก็มาสมัครแอปถุงเงินนะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับที่โชว์ที่หน้าจอนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม นะครับ แล้วก็จะปรากฏนะครับ แถบสี นี่สีฟ้าๆนะฮะคือสมัครร้านค้า เข้าร่วมโครงการภาครัฐนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ พอเราคลิกเข้ามาครับก็จะให้เราใส่นะครับเป็นสองช่องนะครับช่องแรกนะครับเป็นเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ถ้าใครมีอยู่แล้วไม่ต้องสมัครนะครับเพราะมันจะซ้อนกันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สมัครเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็มือถือนะครับ มือถือที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ควรจะเป็นมือถือเครื่องเดียวกันนะครับเวลาเราไปสแกนหน้านะครับมันจะได้ รับรหัส โอ ที พี ได้นะครับ อันนี้ครับเขาจะส่งไป ที่มือถือที่เราใส่ไปเมื่อกี้ครับ เป็นรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันนะครับ อ่านะครับรหัส โอ ที พี มาแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นเลขนะฮะ ผมจะทำไปช้าๆนะครับจะได้ดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ยอมรับเงื่อนไขของเขานะครับ ให้ขึ้นแถบสีฟ้าตรงยืนยันนะครับแล้วก็กดนะครับ มาถึงขั้นตอนข้อมูลนะครับเขาจะให้เรากรอกข้อมูลเนาะชื่อภาษาไทยร้านค้านะครับ ก็ เราพิมพ์ไปนะครับ พิมพ์มาได้แล้วกันเนาะนี่ก็เราตั้งชื่อได้นะครับ ประเภทนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้นะครับเลือกตรงนี้นะครับกิจการจำหน่ายฉลากนะครับมันจะได้ตรงนะครับเวลาเราไปขายจะได้ขายได้นะครับ อ่าเลือกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับก็คือข้อมูลของเราที่ลงทะเบียน แล้วนะครับให้เจ้าหน้าที่ติดต่อเนาะ อ่าผมพิมพ์นี่แล้วกันเนาะ เบอร์ติดต่อเหมือนที่บอกครับควรเป็นเบอร์เดียวกับที่เราลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ เพื่อจะได้สะดวกนะฮะ อ่าครับ อ่า นี่ครับก็ข้อมูลตรงกันนะครับนะ มาข้างบนข้างล่างนะครับ เอ่อที่อยู่ร้านค้านะครับจริงๆเราถ้าเป็น เอ่อเป็นแผงลอยนะครับก็เราใช้ที่พักปัจจุบันก็ได้ครับที่เราอาศัยอยู่เนาะอ่า อ่าขอให้กรอกตรงข้อมูลที่เป็น ดอกจันสีแดงให้ครบนะครับ อ่าระบบมันถึงจะให้ผ่านเนาะ เรียกว่าเป็นข้อมูลที่ต้องกรอกนะครับ อ่ะนี่ครับ กรอกไปนะฮะ แล้วก็อ่านี่ครับเราต้องมีบัญชีกรุงไทยด้วยนะครับเพื่อผูกไว้ในการรับเงินนะครับ เพราะว่าแอปถุงเงินนะครับเป็นการโอนเข้าบัญชีกรุงไทยนะครับเพราะเป็นแอปของกรุงไทยเนาะ แล้วก็ ถ้าไม่มีบัญชีก็ต้องเปิดก่อนนะครับแต่ถ้ามีก็กรอกได้เลยเนาะ อ่า ครับ ก็ เมื่อเราใส่แล้วนะครับเราก็กดถัดไปได้เลยครับที่ฟ้าๆนะฮะกดได้เลย อ่านี่ก็มาถึงช่องทางการรับเงินนะครับ อ่าแล้วกดถัดไปนะครับ อ่าเหมือนที่บอกครับเลยคือเราสมัครอ่าสลากกินแบ่งนะฮะไม่ได้คนละครึ่งเนาะ เรากดข้ามไปนะครับ อ่าเราก็มารีเช็คตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนะครับว่าข้อมูลเราตรงไหมนะครับเพราะว่า เวลาเราสมัครไปแล้วนะครับก็ข้อมูลจะวิ่งเข้าไปที่ฐานข้อมูลของธนาคารเลยนะครับ ถ้าไม่ตรงเรากดแก้ไขได้นะครับมีปุ่มให้แก้ไขเนาะ ถ้าเราเห็นว่าตรงแล้วนะครับ เราก็ยืนยันการสมัครถุงเงินเลยนะครับ เนี่ยมันมันตอนนี้ยังแก้ไขได้หมดนะครับพอเราเรากดยืนยันแล้วนะครับ คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ
ครับหลังจากที่เรานะครับเข้าไปสมัครแล้วก็ส่งข้อมูลเรียบร้อยนะครับ มาถึงขั้นตอนของการยืนยันตัวตนนะครับซึ่งนะครับเราต้องเตรียมเอกสารนะฮะคือเป็นบัตรประชาชนตัวจริงนะฮะของเรานะครับ บัตรประชาชนนะครับเราลองสำรวจบัตรประชาชนของเราดูนะครับว่าต้องมีชิปการ์ดนะครับแล้วก็ใบหน้าในบัตรประชาชนต้องชัดเจนนะครับพอเราถ่ายเข้าไปนะครับระบบมันจะอ่านจากจากบัตรประชาชนของเรานะครับครับอันที่สองนะครับลองถ่ายรูปหน้าของตัวเองนะครับผ่านกล้องหน้ามือถือของเรานะครับมัน มือถือของเรานะครับต้องมีกล้องหน้าที่ถ่ายรูปได้นะฮะอันนี้เทคนิคการถ่ายรูปนะครับ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่แสงสว่างเพียงพอนะครับ แล้วก็การถ่ายนะครับหน้าเราต้องอยู่นิ่งๆครับขยับมือถือนะครับเข้าออกนะครับ ตามคำแนะนำในมือถือนะครับมันเราก็ยืนนิ่งๆแล้วก็ขยับเข้าขยับออกนะครับ วิธีการถ่ายรูปนะครับเป็นเทคนิคนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปได้แล้วนะครับ จะมาขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามนะครับ จะเป็นการตั้งรหัสพินหกหลักนะครับเป็นรหัสผ่านนะครับ เขาจะเราตั้งรหัสผ่านนะครับหกหลักรหัสผ่านนี้นะครับ ใช้สำหรับเข้าแอปถุงเงินทุกครั้งนะครับ เราตั้งแล้วเราต้องจำให้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ และเอาถ้าสุดความสามารถจริงๆนะครับ ยังทำตามขั้นตอนที่แนะนำไม่ได้นะครับ อ่าก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรานำบัตรประชาชนของเรานะครับ ไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยดูนะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลเข้าไปนะครับ เพราะบางครั้งนะครับ เราไม่เคยไปติดต่อแบงก์เลย แล้วก็เราทำบัตรใหม่ไปหลายรอบนะครับ ข้อมูลก็จะไม่อัปเดตนะครับ การไปเสียบบัตรที่ตู้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆครับ ก็มีขั้นตอนสุดท้ายคือให้เรานำบัตรของเรานะครับ ที่มีชิปการ์ดนะครับ ไปติดต่อธนาคารเพื่อเสียบที่เครื่องของธนาคารนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนด้วยตัวเองนะครับวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ครับสำหรับใครที่นะครับดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้ลงทะเบียนสำเร็จกันทุกคนนะครับ ได้ขายลอตเตอรี่กันทุกคนนะฮะแล้วก็ผมก็จะรอเป็นผู้ซื้อนะครับลอตเตอรี่ แปดสิบบาทครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ